สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ใครจะไปไหนก็เชิญ การ์ดแดงรุ่นใหญ่ลั่น จะอยู่กับเพื่อไทยจนสูญพันธุ์ วันที่ 28 กรกฎาคม 2566 จากกรณีที่ นางธิดาถาวรเศรษฐ อดีตรักษาการประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ นปช. ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า คนเสื้อแดงพร้อมโบกมือลาพรรคเพื่อไทย หากย้ายขั้วและอาจแสดงความไม่พอใจเพียงใดยังคาดเดาไม่ได้ ล่าสุดนายสมบัติทองย้อย อดีตหัวหน้ากาดเสื้อแดง ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า คนเสื้อแดงในภาคส่วนไหน จะไปไหนอะไรยังไงเคารพสิทธิ์สำหรับผมผมวางเสื้อแดงไว้ที่บ้านก็ได้ ไม่ต้องใส่โชว์ใครว่ากูเสื้อแดง ถ้าเลือกตอนนี้ตอนนี้เลยนะ อยากทำมาหากินให้คล่องตัวกว่านี้ รายได้กับรายจ่าย ให้พอที่เราสู้ไหว ไม่ต้องถึงกับร่ำรวย และตอนนี้ผมเห็นพรรคเดียวจริงๆ ที่พอจะมีศักยภาพ ที่ทำให้คนไทยส่วนมากรวมทั้งตัวผม ได้กินดีอยู่ดีขึ้นกว่าตอนนี้ ใครจะไปไหนก็เชิญครับ ผมจะอยู่กับเพื่อไทยจนสูญพันธุ์ให้ถึงวันที่ไม่มีใครเลือกเลย ผมก็ยังจะเลือกและยังจะอยู่ที่เดิม 4 ปีต่อแต่นี้ไป จะเป็นบทพิสูจน์ว่าเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนจริงไหม เรามาคอยดูกัน ผมเชื่อมั่นและเชื่อใจเพื่อไทยตลอดมาและตลอดไป ขอขอบคุณข้อมูลจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ